สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเข้าค่าพิกัด XY นะครับ แล้วก็การดิจิไตซ์นะครับ การนำเข้าค่าพิกัด XY นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาเลยครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นค่าพิกัด XY นะครับ ของจุดที่เราไปเก็บมานะครับ จากนั้นนะครับ ไปกด Save As ครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ save นะครับ จากนั้นนะครับ เปลี่ยนชนิดของนามสกุลนะครับ เป็นไฟล์ text นะครับ กดบันทึกเลยครับ ปิดปิดโปรแกรม Excel ไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เปิด ArcMap ขึ้นมาครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บข้อมูลไว้ครับ จากนั้นครับ ลากไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ ลงมาที่ Display Area ครับ แล้วจะมีไฟล์ที่ขึ้นมาตรง Table of Content นะครับ จากนั้นคลิกขวาครับ มาเลือก Data Display XY Data ครับ จากนั้นใส่ค่าพิกัดให้มันครับ กดโอเคเลยครับ นี่ครับ นี่คือการนำเข้าค่าพิกัด XY นะครับ ต่อไปจะเป็นการดิจิไตซ์นะครับไฟล์พวกนี้ปิดไปได้เลยนะครับ การดิจิไตซ์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องสร้าง shapefile ขึ้นมาก่อนนะครับ คลิกขวาครับ ไปที่ New ครับ และมาที่ shapefile นะครับ ขั้นแรกนะครับ การดิจิไตซ์มี สาม แบบนะครับ คือ point line และ polygon นะครับ ขั้นแรกผมจะสร้างเป็น point ก่อนนะครับ ใส่ค่าพิกัดให้มันนะครับ มาที่ edit ครับ กด select ครับ มาที่ project coordinate system ครับ มาที่ ยู ที เอ็ม ครับ ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ Northern ครับ แล้วมาหา ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น นะครับ กดโอเคไปเลยครับ จากนั้นสร้างเป็น line นะครับ มาทำเหมือนเดิมครับ มาที่ new ครับ สร้าง shapefile ครับ เปลี่ยนเป็น line นะครับ ตรง Feature Type นะครับ เลือกเป็น Polyline นะครับ กดโอเคเลยครับ เออขอโทษครับ เออใส่ค่าพิกัดให้มันก่อนนะครับ มาที่ Edit ครับ มาที่ Select ครับ มาที่ Project Coordinate System นะครับ ยู ที เอ็ม ครับ คลิกโอเคเลยครับ จากนั้นสร้าง Polygon นะครับ มาที่ New ครับ มาที่ Shapefile ครับ เปลี่ยนชื่อครับ Feature Type เปลี่ยนเป็น Polygon นะครับ จากนั้นมาที่ Edit นะครับ ใส่ค่าพิกัดให้มันนะครับ มาที่ Select ครับ จากนั้นกดโอเคไปได้เลยครับ คราวนี้เราจะได้ไฟล์ point line และ polygon แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นให้เราเปิดแผนที่ที่เราจะต้องทำการดิจิไตซ์ขึ้นมานะครับ แผนที่ที่ผมจะทำการดิจิไตซ์ก็คือแผนที่มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ขั้นแรกผมจะดิจิไตซ์จุดก่อนนะครับ จากนั้นนะครับไปให้ไปคลิกที่ point นะครับ แล้วไปที่ editor นะครับ กด start editing นะครับ มาที่ point นะครับ จากนั้นซูมไปที่แผนที่เลยครับ ที่ผมจะดิจิไตซ์คือวงเวียนนะครับ คลิกที่ point นะครับ ตรง construction tool ครับ คลิกที่ point อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ไปจุดเลยครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ให้มาที่ Editor นะครับ มากด Save Edit นะครับ แล้วก็มาที่ Editor อีกครั้งกด Stop Editing ครับ จากนั้นนะครับ ไปที่ Point นะครับ คลิกขวานะครับ มาที่ Open Attribute Table นะครับ จากนั้นนะครับ มาที่ Table Option นะครับ มาที่ Add Field นะครับ ตรง Name ครับ ใส่ชื่อว่า Name ก็ได้ครับ ส่วน Type นะครับ เราจะเลือกเป็น Text นะครับ กดโอเคเลยครับ เราจะเห็นว่า เราจะได้ช่องอีกช่องหนึ่งมานะครับ จากนั้นนะครับ เรากดปิดได้เลยครับ โอเคนะครับ จากนั้นมาที่ Editor อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Start กด Start Editing นะครับ จากนั้นมาที่ Point ครับ มาที่ Open Attribute Table เหมือนเดิมครับ จากนั้นใส่ ไอ ดี นะครับ จากนั้นใส่ ไอ ดี แล้วก็ใส่ชื่อของสถานที่ที่เรา mark ให้ให้นะครับ วงเวียนแรกนะครับ ใส่หมายเลขหนึ่งเลยครับ ใส่ให้ครบทุกช่องนะครับ เมื่อเราใส่ครบแล้วนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ Editor ครับ มา Save Edit ครับ แล้วก็กด Stop Edit อีกทีหนึ่งครับ จากนั้นกดปิดไปเลยครับ จากนั้นให้เรามาเปลี่ยนสัญลักษณ์ของ Point นะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับ มาคลิกขวาที่สัญลักษณ์นะครับ นั้นเปลี่ยนเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะ digitize line นะครับ Line นะครับ มาที่ Start มาที่ Editor นะครับ กด Start Editing นะครับ จากนั้นมาที่ Line นะครับ ซูมแผนที่นะครับ จากนั้นมาที่ Line ครับ Construction to กดคลิกที่ Line อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นหาจุดเริ่มที่เราจะ Digitize ครับ เมื่อเราจะจบการ digitize นะครับ ให้ดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ ทำอย่างนี้ให้ครบทุกเส้นนะครับ นี่คือ นี่คือหน้าตาของเส้นถนนนะครับ ที่ digitize เสร็จนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นมาที่ Editor นะครับ กด Save Edit แล้วกด Stop Editing นะครับ ต่อไปจะเป็น Polygon นะครับ ขั้นแรกนะครับ มาที่ Editor นะครับ กด กด Start Editing นะครับ จากนั้นมาที่ Polygon นะครับ กดโอเคเลยครับ จากนั้นนะครับ ซูมแผนที่นะครับ ไปที่ที่เราจะ Digitize นะครับ Polygon ก็คืออาคารหรือว่าไม่ก็แหล่งน้ำนะครับ ซูมเยอะๆหน่อยนะครับ จะได้มีค่าผิดพลาดน้อยนะครับ มาคลิกที่ Polygon นะครับ แล้วจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ กดไล่ตาม Polygon ที่จะทำการ Digitize เลยครับเมื่อเราจะหยุด Digitize นะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดที่ Editor นะครับ ไป Save Edit นะครับ ก็ Stop Editing นะครับ จากนั้นนะครับ มาที่ Polygon นะครับ คลิกขวาครับ เปิด Open Attribute Table ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ามีช่องขึ้นมานะครับ ให้กดมาที่ Table Option นะครับ มาที่ Add Field นะครับ เพื่อเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับ จากนั้นใส่คำว่า Polygon เข้าไปนะครับ ส่วน Type ให้เราเลือกเป็น Text นะครับ เหมือนของ Point นะครับ จากนั้นกดโอเคไปเลยครับ จากนั้นก็ปิดหน้าต่างออกมาเลยครับ กด Editor อีกครั้งหนึ่ง กด Start Editing นะครับ เออขอโทษครับ โอเคครับ จากนั้นมาที่ Editor นะครับ กด Start Editing ครับ มาที่ Polygon นะครับ กดโอเคไปเลยครับ จากนั้นมาที่ Polygon ทาง Table of Content นะครับ กดคลิกขวาครับ มาที่ Open Attribute Table นะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อกับ ไอ ดี นะครับ ให้ Polygon นะครับโอเคครับ จากนั้นกด Save Edit นะครับ แล้วก็กด Stop Editing ไปเลยครับ ทำอย่างนี้ให้ครบทั้งแผนที่นะครับ โอเคครับ นี่คือแบบที่เสร็จแล้วนะครับ มาคลิกขวาที่ Polygon นะครับ ไปที่ Open Attribute Table นะครับ เนี่ยครับคือ ไอ ดี แล้วก็ Name ของอาคารต่างๆนะครับ ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ